แม่พระเอกดังฟาดเจ็บ ปมดราม่าคุณส้มพิมรี่พายแม่ก็โดนมาเยอะ กลายเป็นประเด็นดราม่าร้อนๆสนั่นโลกออนไลน์กับกรณีแม่ค้าออนไลน์ชื่อดังพิมรี่พายกับคุณส้ม แม่ลูกสามที่ออกมาร้องเรียนผ่านเพจหนึ่งหลังได้รับการช่วยเหลือจากทีมพิมรี่พายว่าของบางส่วนหายไป และไม่ได้รับเงินชดใช้ตามที่ได้บอกไว้ กระทั่งเวลาต่อมาพิมรี่พายได้ออกมาไลฟ์ชี้แจง ซึ่งความจริงไม่เหมือนกับที่อีกฝ่ายกล่าวหา เกี่ยวกับเรื่องนี้นักแสดงรุ่นใหญ่ หมูพิมพกาเสียงสมบูรณ์ได้ออกมาโพสต์แสดงความคิดเห็นเรื่องนี้ว่า จริงๆแล้วขอทานไม่เคยหมดไปเปลี่ยนสถานที่จากท้องถนนมาขอความช่วยเหลือออนไลน์ทำเป็นอาชีพ ด้วยนะรู้ยัง เพราะคนไทยใจดีขี้สงสาร ขอทานออนไลน์ก็ต้องสร้างภาพให้น่าสงสารต่อไป หายอดบริจาคเลี้ยงชีพต่อไปแฮชแท็กเล่าให้ฟังเฉยๆ แฮชแท็กแม่เองก็โดนมาเยอะ ท่ามกลางชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันมากมาย